มึงมามันก็บิ้วด้วยเพลงอย่างนี้เลย
My name is Mike ชื่อของฉันคือ Mike อายุ 28 Boy from Midwest ฉันหวังว่าเรื่องราวของฉัน อะไรวะ Listen อ่านไม่ทัน <laughs>
ว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
คืนนี้แม่ของฉัน อะไรทำงานจนดึก ฉันต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ฉันต้องเฝ้าบ้านอยู่เพียงลำพัง กูกดสตาร์ทเลย
อ้าวไม่ทันเลยอ่านไม่ทัน
ใครขับรถ แม่เพิ่งขับรถไปน่ะ สวยละ
เอาแม่ มึงก็กูเป็นญาติพี่น้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้ว
อย่าพึ่ง
เสียงใครโวยวายแล้ววะ ว่าแต่บ้านเราหลังไหนล่ะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ย
ใครใช้เมาส์นะ
เฮ้ย กูนึกถึงเกมที่พี่เอกเล่น
อาวัตยูเดะอะไรดีเลย เอ้ยอ่านไม่ทัน
วันนี้เป็นอย่างไรบ้างเอาไม่ทันเลย
อ่านไม่ทัน
มึงไปกดเหรอ
ป่า ไฟเดคี หากุญแจใต้หิน
แจอยู่ใต้ก้อนหินน่ะในส่วนทางด้านขวา
ในสวน
The light left ซ้าย right ขวา ไฟฉายไม่มีเหรอ
บ้านเรา
บ้านเราหลังไหนล่ะ
หลังนี้เหรอวะ เอ้า
ใช่เหรอ
เข้าไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่
คงนู่นนะบ้านตรงกลางนะปะ
สุดซอยนั่นแหละว่า เสียงเด็กร้องที่ไหนไม่รู้ กุญแจ
เฮ้ยเฮียเริ่มมาเอากูเลย
ไอ้เหี้ยตก ไอ้เหี้ยแล้วยังมืดแล้วยังมืดเลยหินข้างขวาอยู่ตรงไหนวะ
บ้านนี้ใช่ไหม ไฟยังมีไฟให้เปิดไหมอะแม
บอกว่าหินข้างขวาของสวน
่ แม
นี่เจอแล้วเจอ่แล้วเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้กูได้
ทิ้งกู ทิ้งแม่ทิ้งกู
กุญแจแล้ว
ไม่คิดทิ้งไฟฉายกูเลยเหรอ เอ้าคุยอะไรกันมากูขออ่านให้ทันแล้วกัน
yes โอเค ไอ้ตะคีในการอ๋อ โอ้ หวังว่าคืนนี้อะไรอะไรวะอ่านแปลไม่ทัน
จะเป็นคืนที่ดี
อะไร I be back ฉันจะกลับไปอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวอีกสักพักมันอีกสักพักแม่จะกลับมาหรือเปล่า
น่าจะใช่
เปิดเอาก็เปิดได้แล้ว
ก็กูเก็บกุญแจมานะกูเก็บแล้ว
กูไม่มีกุญแจกูเปิดได้ไง
น่าจะ
เราต้องปิดประตูบ้านไหม
ด้วยกัน แอบในตู้ได้ป่าวะ
มาปิดแล้วกันล็อกได้ปะ
เฮียแม่ง JUMPSCARE ฉากหลอดไฟกูเอาซะกูขวัญเสียเลยเหี้ย
หมดแล้วมันไม่มีผีแต่มันมี JUMPscare
แล้วแม่งมืดด้วยไฟฉายก็ไม่มี
ต้องไปที่ไหนอะ
อันนี้คือเปิดไฟแล้วเหรอวะโอ้โหบ้านช่างมืดมนเหลือเกิน
ได้เวลานอนได้แล้วนะเป็นเด็กไม่ควรเดินมาอย่างนี้นะ
ไหนวะ มัม อะไรล่ะผมอายุ16 ปี ผม
ผมอยู่ได้แล้ว เราวอลลี่ไม่ต้องกังวล
เอ้า
แล้วก็อะไรนะอะไรมีพิซซ่าในตู้เย็น
อ๋ อนี่มันเป็นเรื่องเล่าหรือเปล่า
ป่ะ
feel แบบเหมือนแบบ
เหมือนคุยเหมือนทักมาคุยอ่ะ
เรื่องจริงอะเรื่องจริงอะ
โอเค
กูได้ยินเสียงอะไรปะ
ไอ้คุ้นๆนะเหมือนเกมอะไรสักอย่างเลยนะแต่เป็นเวอร์ชันแบบไม่เสียตังค์หรือเปล่า
ไอ้ทาง อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในห้องครัว
มันอยู่ตรงไหน
ของกินก็ต้องอยู่ในห้องครัวข้างล่าง อุ้ยกดย่อได้อุ้ยตกใจ
อะไรเนี่ย
ใครวะ
We're going to have fun tomorrow.
Going to have fun tomorrow เดี๋ยว
Sorry
พวกเราจะไปพรุ่งนี้นะ
โทษทีฉัน ต้องปฏิเสธฉันอะไรเนี่ยโอ้อ่านไม่ทัน
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาบ้านเราพรุ่งนี้อีกทีนึง
อิม แต่มันปฏิเสธแล้วมันบอกปฏิเสธ
มั้งนะ มันบอกว่าเดี๋ยว home tomorrow อะไรอีกสักครั้งหนึ่งอะ
เออบรรทัดข้างล่างมันบอกปฏิเสธ cancel แล้ว
โอเค อุ้ยเสร็จแล้วไปดูทีวี Go eat on your อะไรสักอย่างทีวี ไปกินตรงหน้าทีวี
ไป ใช่ใช่
เมื่อกี้ซาวมึงมาจากไหนเนี่ยเอาสักกูหลอนเลยแล้ววิ่งไม่ออกด้วยนะ
วิ่งมาได้ แล้วทีวี
เฮ้ยแต่กดที่ขวาได้
อยู่ตรงไหนวะ
คลิกขวา
นี่ไงเจอละ
ทีวี
เขานั่งระหว่างทีวีอะไรสักอย่าง นี่หรอวะ นั่ง
ต้องนั่งวะเรียบร้อย
แม่งเลย มันน่ากลัวตรง JUMPscare นี่แหละ JUMPscare วะนายสัตว์
ทีวีดับไปแล้ว อันนี้คือเราดูจบแล้วใช่ไหม ไปนอนกัน สองพี่น้องอาร์มไทม์สองพี่น้อง
Debug mode no signal ไม่มีสัญญาณ
นี่ถ้าเป็นพล็อตแนวผีๆนะหรือพล็อตแนวสยองขวัญป่านนี้ต้องมีใครมันยืนหน้าประตูแล้วเนี่ย
My mom ถามฉันว่า every evening to look in the mailbox บอกอ๋อบอกว่าทุกตอนเย็นให้ไปดูที่กล่องไอ้เหี้ย
สัตว์ อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ตกใจเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย ให้อยู่คนเดียวเหรอ
นายอยู่คนเดียวเหรอโอ้โหมีตอบด้วยเหรอ
โอ้โหยังมีตอบด้วย you are alone
โอ้โห ผ่านแล้วสองทางเลือก
no
เฮ้ยเราไม่อยู่คนเดียวเว้ยเรามีกันสองคนไง
my parents มึงตอบว่าไหนอ่ะ
ใช่
อันนึงบอกว่าฉันอยู่
ไม่เป็นไรฉันอยู่กับครอบครัวไง
ใช่ใช่อ๋อ
เรามึงกับกูเป็นครอบครัว อะไรวะ
น่าจะแบบเพื่อนบ้านเนาะ
ฉันอาศัยอยู่ที่ละแวกใกล้เคียงนี่นะห่างจากคุณเล็กน้อย
เออ Don't tell อย่าบอกพ่อแม่ของนายนะว่าฉันว่าเห็นฉันตรงนี้ อ้าวไอ้ลุง ไอ้เฮียใจหายใจความ
ไอ้สัตว์ขนาดกูไม่ได้อยู่หน้าประตูยังตกใจเลย อะไรโกเอา
ไอ้ บอกให้เราไปเอาอีเมลบล็อกไง กล่องข้อความ
Go see the mailbox อ้าว
เว้ยเฮีย
ชวนไปด้วยเหรอเนี่ย อ้าวต้องปิดประตูไหมอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กลับ
เสร็จแล้วเหรอไป
เออ
สัตว์เพื่อนบ้านอย่างนี้กูไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะ
ฉันคิดว่าฉัน
อยู่ในป่าดีกว่าอย่างเงี้ย
อะไรฉันคิดว่าฉัน go ahead เอ้ยอ่านไม่ทัน
Homework ไปทำการบ้านข้างบนเนี่ยไปทำการบ้านกันดีกว่าปกติถ้าจะทำการบ้าน บ้านฝรั่งมันต้องอยู่ข้างบน ชั้นมุมสุดแน่นอน
แม่ บ้านเหมือน บ้านอีธานเลยวะ
เฮ้ย ไปเป็นบ้านน็อกดาวน์ นี่ใช่ไหม
เท่านั้น โอ้ยใจกูอยู่ตกอยู่ตุ่มแล้วกันนะ
ถ้าจะทำกันบ้านต้องใกล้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 โต๊ะนะ เอ๊ะเตียงแอบได้ไหมนะตามพล็อตอย่างนี้แล้ว
Homework
ผมเบิร์กไม่ใช่บ้านเรา
อันนี้ห้องหลับหรือเปล่า บอกห้องแม่นะ
ไม่น่าใช่ อ๋อเหรอ
แม่งเอ้ย กูเอาสักกูไม่กล้าไปไหนเลยแม่ง JUMPscare ไปห้องน้ำ
เฮ้ย
อะไรวะ
กูได้ยินเสียงประหลาดประหลาดนี่ห้องน้ำ มึงอยู่ไหนอะ
ก็น่าจะไม่น่าจะไม่มีผีอ่ะน่าจะแบบ JUMPscare นี่แหละใช่กูเลย
โจรไง ผีไม่น่ามีหรอกถ้ามันเล่า
ไอ้ไฟดับเฮียแล้ว
อะไร
ไฟดับ
เปล่ากู
เฮียแล้ว เอ้า
กดไอ้นั่น
นั่นว่ากูหลอนไอ้เหี้ย
<laughs> กูไวมือไวไม่ได้หรือไม่ได้บอก
ไอ้เหี้ยกู ไอ้ท่านกูอยู่ในห้องน้ำแล้วอยู่ดีไฟดับไอ้เหี้ยกูขนลุกเลยเมื่อกี้นี้ไอ้สัส
นี่อันเนี้ยเนี่ยดับของจริง เปิดไฟได้ป่ะ
ทำไมกูย่อวะอ๋อ กดย่อเลยว่ะ
แต่มันปิดประตูได้อ่ะ
กูหลอนแล้วตอนนั้น
เออมันเพิ่ม brightness ได้ไหมอ่ะ
ไม่ให้เราทำอะไรต่อไม่เห็นมีบอก
มันคงหิวกลางดึกแล้วมั้ง
เฮ้ย
ไปกับกูเลยดิ
ไปไหนอะ
อามพอดเรื่องแล้วนะเราต้องลงไปคนเดียวแต่นี่เรามีสองคนน่ะ
ก็เลยต้องมีใครโผล่มาแน่มีใครโผล่มาแน่เลย
เอาหน่อย
เสียงทีวีเปิดแล้ววะ อะไรมันครั้งแรกของฉันเลยที่ Live up the middle of night ที่ตื่นขึ้นมาตอนคืนหรอวะ โอ้ย go turn off the event ไปปิด
คิด
oven นี่คืออะไรวะเครื่องเวฟเครื่องอุ่นเหรอวะ ไมโครเวฟอะ
ใช่
โอ้ยทำมึงมาปิดดิไอ้เหี้ยมึงเป็นคนเปิดอะ เหี้ยกูว่าต้องมี jump scare อะไรแน่เลย
เฮ้ย
มันเสียงยังดังเลย
ปิดแล้วมึงก็ปิดไม่บอกกูเลย
อะไรวะเนี่ย
ใครวะ Don't go bed อะไรวะ
น่า Don't to go
อย่าเพิ่งไปที่เตียงเหรอ
อย่าไปนอน late อย่าไป ไม่ใช่ อย่าไปนอนสายอย่านอนดึก
อย่านอนดึกนะ
ใครมายืนหน้าตึกอีกอะ โอ้
ใครวะ
ไอคนเดิมเลยไปดิ มึงโดนบ้าง
พี่แก่ไม่นอนเหรอพี่ลุง ไม่เปิดได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่ะแต่มัน
มันจะมีผลกับเกมไหมอ่ะ อย่าเพิ่งเปิดอุ้ยแม่งกดย้ำอย่างนี้อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดรอให้มันไป
มึง
ลองขึ้นไปนอนได้ไหมมันบอกให้ go to sleep อ่ะ
เอาไงเดี๋ยว ดูรอสักพักนี่ก่อนละถ้าเกิดมันไม่ไปก็
ไงเด็ก
ค่อยเปิด เอาไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เพลงก็บิ้วคืออะไรวะ เอาเปิดเลย
ไปอยาก
มา เอาเปิดเลย
เอามึงไม่เปิดอะไร
เอา เฮียเฮีย
ตาย ไอ้ท่าตายอ่ะ
ตาย ไอสัตว์ลุงไม่น่าไว้ใจกูนี่ดูนี่น่าจะเชื่อแม่
อ๋อต้องไปนอนเหรอเนี่ยโอ้ย
อ๋อไอ้ลุงกูรู้ว่ามึงนิสัยไม่ดี กูไม่น่าแปลกใจเลย เที่ยงคืนกว่ามันก็กิ่งเชื่อ
เรื่องนี้ใจรู้ว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
ไม่ตอนนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเปิดเครื่องทิ้งไว้ไอ้เครื่องอุ่น ปิดประตูเลยนอนกันดีกว่า
ไป นอน ก็มันไงมันก็บุกเข้าบ้านเราตามสำหรับสยองขวัญแล้ว
6:20นี่คือเช้าแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคผ่านมาอีกวัน
แล้วแม่ไม่มาเหรอ นี่เช้าแล้วเหรอ
นี่มันยังไม่เช้าดีเลย ฝรั่งต่างประเทศอาจจะแบบ ดูหน้าต่างได้ไหม
เอ๊ะ JUMPSCARE มัน
เพลงมันยังบิ้วอยู่เลย
จะขนาดไหนเชียววะ
อะไรวะ อะไรวะ
ฉันต้องไปเช็ค
ที่ประตูอีกครั้งเหรอ
อ๋อ เช็คไอ้เครื่องอุ่น ว่ามัน เปิดอยู่หรือเปล่า ไปทำคุณอยู่ไหนมึงมาเป็นเพื่อนกูหน่อยสิ
ตัวกูมันไม่วิ่งอะทำไงได้อะ
เฮ้ยฝันกูฝันได้ฝันมา
เฮ้ย Fortnite น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ไปยังไอ้ลุง ไม่ใช่ยืนตรงตู้ไมโครเวฟนะเฮีย
ตัวใหญ่อย่างนี้กูก็จะสแกนได้สบาย
เอ้ยต่อเจไปเฮลต้าใครวะเนี่ย
ๆไม่มีใครอยู่หน้าบ้านอะ
จบแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
มีคนอยู่หน้าบ้านเรา
แล้วอยู่ตรงไหนของบ้านล่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูต้องทำยังไงอ่ะ
เออแล้วไม่ให้ทำเราทำอะไรวะ
ไม่บอกไม่กล่าวซาวแม่งมาก็หรือเป็นกูไปนอนต่อนะ
อยู่นะนายอยู่นั่นหรือเปล่า
โทรหาตำรวจ
พวก เราโทรหาตำรวจอะไร so you close all the door
เฮ้ย
อ๋อ
ไฟแดง
ไอ้ไปอ่านในไอ้ไปแอบในห้องแม่ จำเลย
ไอ้ลูกเหี้ยนี่อีกแล้ว ไอ้สัตว์ขนลุกสู้เลย ขนลุกจริงๆนะเนี่ยขนลุกมากเลย สีแดงคือห้ามเข้าโอเค
มันให้ไปแอบห้องแม่
อ้าวที่ผ่านแล้วกูเกิดตรงนี้
ให้ไปแอบห้องแม่ให้ไปแอบห้องแม่
อ๋อ ไอ้ลุงเฮ้ยเอ้ยมึงเป็นอะไรกับแม่กูวะมึงจะ
เฮ้ย
แอบไหนแอบไหนแอบไหน
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ห้องน้ำป่ะอินพุตดูให้ มองไม่เห็น
อย่าให้เห็นมันตามกู
ชูด อะไรวะ
ให้เราเลือกที่จะแอบไหมให้แอบเพลงหรือเปล่า มันไปแล้วเหรอ
ไม่มั่นใจว่ะ สเต็ปกูต้องแอบใต้เตียงแล้วเนี่ย
ก็เกมนี้ไม่ใช่แนวของเราไอ้เกมแบบนี้ไม่ใช่แนวของเราไอ้สัส
ตายเอ้ย ไอ้น่ากลัวเกมที่แล้วอีก
กูพูดไปเรื่องไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้
มีใครอยู่หน้าบ้านไหม
มันยังขึ้นให้เราแอบอยู่เลย ทำอะไรในบ้านกูไอ้ลุง
ชิบหายแล้วกิ๊กเก่าแม่กูเปล่าวะทำไมเข้าบ้านง่ายจังเลย
เดี๋ยวแล้ว
เป็นกูแอบในห้องน้ำก็ได้แต่ห้องน้ำยังมืดเลย กู
เอ๊ะทำอะไรวะ
ให้แอบไหนไหน ลงไปเผชิญหน้าดิ
ครับ มึงจะเปิดประตูบ่อยดิไอ้เหี้ยกูหลอน มึงแปลดิครับเอ้ยได้ละได้ละ
ตามเกมผีแอบในตู้ได้
เอาได้ละ
แอบในตู้หรือเปล่า
ไอ้ลุงมาไอ้ลุงมาแน่นอน เอาเมื่อกี้มึงกดแอบอ่ะหรือ
ไม่ได้กดไม่รู้กูไปอยู่หน้าตู้
กูดิน่าจะกูละพวกกูถอยเข้าไปเรื่อยๆมืด
เฮ้ยสวัสดีหลานๆอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ ไม่นอนเหรอ
ตำรวจมา
มันง่ายอย่างนี้เลย
พวกตำรวจมาแล้ว Spare time jump input exit ไม่ให้เราออกเหรอ
เตรียมตัววิ่ง วิ่งหาตำรวจเหรอ หรือต้องย่อง
สัตว์เอ้ยเสียงเพลงมันบิ้วใช่ไหม
เปิดประตูมันก็น่าจะได้ยินนะ ไม่ได้ยินวะ เฮ้ย วิ่งเกมนี้วิ่งไม่เป็นหรือไงวะ
เหี้ยกูเสียวที่ผ่านเลยไอ้ทางดูหนังกูด้วย
กูดูให้อยู่
ไอ้
กูดู
เสียงเพลงมันบิ้วใช่ไหม
เฮ้ยแต่กูดูใน teaser มันไม่มีแค่ตัวเดียวนะ จบยังวะ
ฉันออกไปจากบ้านแล้ว แล้วกำลังวิ่งไปที่เพื่อนบ้านของเพื่อนบ้าน แม่ฉันโทรหาตำรวจ ยังไงก็ตาม ตอนนี้อะไรโอ้ยเชี่ยแปลว่าฉัน ไม่รู้เลยว่าทำไมไอ้คนเมื่อกี้นี้มันถึง ต้องพังบ้านฉัน แต่ อะไรแต่มัน
เขาจะทำร้ายฉันอย่างแน่นอน อันสุดท้ายไม่ทันจริงๆ
จบแล้ว
เฮ้อ
<laughs>
A Game by
ไม่รู้ชื่อว่าอะไรวะอ่านไม่ถูก
Tattoo <laughs>
กาตู
Studio
เอ้ย จบดีละจบไว้เฮีย
เดี๋ยวจบโอ้โห14 นาที เอาสักไมเกรนขึ้นหัวเลย เอาที่ไหนเนี่ย
ก่อนที่กูจะหล่อนมากกว่านี้
ที่ไหนเนี่ย ไอ้อาม
จบแล้วจบแล้ว